สวัสดีครับมา อัปเดต The Move เกษตรนะครับในช่วง หน้าฝนเป็นยังไงบ้างก็หน้าฝนก็ฝนนะครับตรงเนี้ยเขาน่ารักดี นะครับตรงนี้ถ้าอากาศดีๆก็ มานั่งกันได้มีดอกไม้นะครับ ก็ทำให้จะบอกว่าที่เกษตรเนี่ย รูฟท็อป โอเคเลยนะครับก็ ผ่านมาจะครบ2ปี ตุลาเนี่ยนะครับเขาก็ยัง ดูแลได้ดีพอสมควรอยู่ในระดับที่ผ่านนะครับ ฝนตกไปนะฮะอันนี้เป็น หญ้าเทียมนะครับอันนี้ก็เพิ่ง บอกไปว่าต้องตรวจสอบเรื่องน้ำซึมนะกันซึมนะครับ ผมใช้กล้องหน้าเพราะว่า ลมมันแรงนะครับอันนี้ก็เป็นแสนสิริ backyard ป้ายหายแล้ว เดี๋ยวต้องเอาป้ายขึ้นมาใหม่นะครับ ก็มีสองฝั่งเนี่ยอันนี้ต้องดูกันซึมหน่อยดูกันซึมดีๆนะครับ อาจจะมีน้ำขังมีอะไรบ้างนะครับ คือคอนโดมันก็ต้องมีการซ่อมแซมนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะทุกอย่างมันก็มีสึกหรอต้องมีการซ่อมแซมฮะ นะครับวันนี้ก็มาประชุม กรรมการพอดีก็ถือว่ามาเดินตรวจส่วนกลางด้วย เนี่ยเริ่มมีแบบ อันนี้ต้องเช็คนะฮะเช็คกันซึมนะครับ เพราะว่าปูนมันร้อนมันก็จะ เริ่มรั่วเริ่มซึมเดี๋ยวมันจะลงไป เจ้าของห้องชุดชั้น8นะครับต้องเช็คดีๆนะครับ ก็ช่วยกันนะครับนี่ก็ ขับรถมาเพื่อมาประชุม คณะกรรมการนิติบุคคลนะฮะที่ The Move เกษตรนะครับผม ชก ถือว่ายังโอเคอยู่มีสนิมขึ้นมีอะไรนะฮะ จริงก็ ร้อนอ่ะคนไทยนะร้อนไม่ค่อยขึ้นมาหรอกครับ เห็นว่ามีต่างชาติมาเช่าอยู่เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยไม่ได้มากอะไร ผม อันนู้นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นคอนโดเหมือนกันนะครับ เนี่ยลมพอสมควรเลยก็ลองใช้ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ จะปรับนิดนึง ปึ๊บอย่างนี้ดีกว่า อ่ะท่านดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ เนี่ยฮะต้องคอยดูคอยซ่อมแซม แท้งน้ำข้างบนผมก็ปีนขึ้นไปดูไม่ไหวนะครับ ต้องให้ช่างเขามาแหละดูแล้วก็นี่เราติดกล้องวงจรปิดด้วย เพิ่มนะครับเพื่อความปลอดภัย มีไฟฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ก็ต้องคอยเมนเทนแล้ว มีไฟฉุกเฉินมีกระดิ่งนะครับ ทางหนีไฟ ทางหนีไฟนะครับ โอ้น้ำเต็มเลย ทางหนีไฟนะฮะ มีจิ้งจกหล่นมาตัวหนึ่ง <laughs> ไฟเริ่มเก่าแล้วนะครับ จิ้งจกครับ โดมตรงนี้นะ น้ำขัง เริ่มเป็นสนิมนะครับ มันจะครบ2 ปี แล้วก็ ประกันต่างๆก็ต้องคอยเร่งเคลมนะครับ วิวตรงนี้สวย พหล54 ซอยท่านผู้หญิง งามวงวาน54ครับผมนี่ครับ วิวตรงนี้สวยครับ น้ำเริ่มขังแล้วน้ำเริ่มขัง นะครับ ต้องระวังมีโซล่าให้ด้วย ผมไม่อยากเดินไปดีกว่า ต้องคอยเช็คหน่อยนะครับ อันนี้แท้งน้ำครับผม เข้าส่วนกลางข้างล่าง ส่วนกลางก็วันนี้คนน้อยหน่อยส่วนกลาง โอเคก็ แค่นี้แล้วกันนะครับผม อัปเดตให้ฟัง The Move ช่วง ปลายเดือนกันยา 2567 นะครับ ถือว่าก็ ยังโอเคอยู่ นะยังไม่รั่วไม่ซึม แอบดูรอพอ โอเคครับสวัสดีครับผม